ครับผมวันนี้ มาหาลายก่ออิฐให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เริ่มจากนะครับ หาเส้นลายออฟเม็ดนะครับ นี่คือเส้นออฟเม็ดที่ผมตีไว้ตั้งแต่การหาศูนย์เสานะครับ หาลายฉากไว้ตั้งแต่เทพื้นแล้วเสร็จ นี่นะครับ นี่ก็ตีเตาไว้เลยนะครับ ห่างจากเสามาเม็ดหนึ่งนะครับ ตีเตาไปเลย ในตัวบ้านฝั่งนี้ก็เม็ดหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เม็ดหนึ่งก็คือมันจะได้ฉากพอดีนะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เส้นฉาก แล้วทีนี้เราจะก่ออิฐแผง นี้นะครับหรือว่าแผงริมนี่นะครับ เราก็จะวัดจาก เส้นออฟเม็ดมาหาแผงอิฐให้เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้วัดมา ให้เท่ากัน ก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นให้เท่ากันครับ แล้ววันนี้จะมาก่อแผงนี้นะครับ แผงนี้ แผงนี้ แผงนี้นะครับ อัตราเมตรมั่มหาม ที่แพทย์จัดตราเมตร ก็แผงนี้นะครับทีนี้ จับเส้นลายนะครับ จากเส้นลายเส้นอ้างอิงนะครับ เส้นเรียกเส้นลายนะครับ เส้นอ้างอิงเป็นเส้นฉาก ไปหา แนวผนังนะครับ2 เมตร 3 เซนนะครับเอาอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งวัดเท่ากันนะครับ2 เมตร 2 เมตร 3 เซนเท่ากันนะครับ โอเคจากนั้นก็ตีเตาเลยนะครับตีเตา ให้ได้แนวก่อ นี่คือเส้นเตานะครับที่ตี แล้วก็ดิ่งขึ้นเสานะครับ ดิ่งขึ้นเสาเลยช่างผอม มาช่วยช่างอ้วนหน่อย <laughs> ดิ่งขึ้นเสานะครับทีนี้ดิ่งขึ้นเสาเลย ดิ่งขึ้นเสานะครับ จากการที่เราหาลายฉากมาแล้วนะครับหาเส้นแนวอ้างอิงมาแล้วคือเส้นออฟเมต ที่ตีไปที่พื้นนะครับ แล้วก็ดิ่งลงมาหาเส้นที่วัดนะครับ ให้ได้ดิ่ง เอาลงอีกดิช่างพอ ไปทางทิศ เหนืออีกหน่อยหน่อย ทิศเหนืออีกหน่อยพอ ขีดไปเลยครับขีดไปเลย เข้าไปเลยเมจิก ครับเมจิกขีดตามเส้นดิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวนะมาข้างนอกอีก จะเล็งให้นะครับ เอาในอีกดิทิศเหนือ โอเคตามนั้นแหละ ขีดเลย ขีดเสร็จก็ทำการตีเตาเลยนะครับ ตีเตาขึ้นเสานะครับ ดิ่งเสร็จแล้วก็ตีเตาขึ้นเสานะครับ ให้ได้แนวได้ดิ่งนะครับนี่คือดิ่ง ให้ได้ดิ่งได้แนวนะครับ ให้ได้ดิ่งได้แนวนะครับ ตัวนี้ให้ได้ดิ่งนะครับ แนวเราหาไว้แล้ว แนวเราก็คือตีเส้นที่พื้น แล้วต้นนี้ก็เสร็จแล้วได้ตีเตาเสร็จแล้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งไปดิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วครับดิ่งขึ้นเสร็จแล้ว ฝั่งหนึ่งขึ้นดิ่งเสร็จแล้ว ผมตอนนี้เริ่มงานก่ออิฐแล้วนะครับ นี่เถ้าแก่ใหญ่นะครับเถ้าแก่ใหญ่ เถ้าแก่ใหญ่รูปหล่อนะครับ
ขึ้นว่าผมก็แก้นะ
เถ้าแก่ใหญ่ เถ้าแก่ใหญ่นั่งยิ้มเลยครับฝีมือนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มไล่ก่อขึ้นประมาณนัก70-80 เซนนะครับแล้วแต่จะในแบบจะระบุไว้นะครับก็คือจากนั้นก็เทเอ็นทับหลังครับกำลังทำเอ็นนะครับ ใส่เหล็กเอ็นนะครับ เชื่อมเหล็ก เจาะแล้วก็เชื่อมเลยนะครับเชื่อมเลย เชื่อมใส่กับตัวนี้หนวดกุ้งนะครับ แล้วก็เททับหลัง เททับหลังแล้วก็ค่อยก่อด้านข้างขึ้นนะครับเป็นหน้าต่างตรงกลางจะเป็นหน้าต่างนะครับตามแบบ ตรงกลางเป็นหน้าต่างตอนนี้กำลังจะไล่ก่อนะครับ ช่างก็เริ่มจะมาก่อนะครับดิ่งเสร็จได้สอง ของแผงจะช่วยกันก่อนะครับ ช่างเอาน้ำใส่เยอะ นี่นะครับนี่คือการรดน้ำก่อนที่จะก่ออิฐนะครับใช้ น้ำรด พื้นก่อนนะครับรดพื้น ช่างรดเสาด้วยนะครับช่างรดเสาหน่อย ช่างเอาน้ำวิดใส่เสาหน่อย น้ำวิดใส่เสานะครับ วิดใส่เสานะครับ เทเยอะๆเลยช่าง ตอนนี้ก็หาลายก่อดิ่งขึ้นไปนะครับที่แรกว่า มันมีสองเส้นนะครับไอ้นี่มีสองเส้นแต่ว่าเส้นนี้ไม่เอานะครับเส้นนี้ไม่เอาเอาเส้นนอกเส้นนี้ไม่เอาเอาเส้นนอกนะครับ โอเคครับ กำลังเริ่มจะก่อนะครับ นี่คือปูนก่อ ช่างกำลังจะก่อนะครับ ตอนแรก ครับผมก่อนที่จะทำการก่ออิฐเราก็ต้องรดน้ำอิฐ รดน้ำอิฐให้ชุ่มนะครับรดที่กองไปเลยนะครับ รดที่กองไปเลยนะครับแล้วให้ชุ่มๆเวลากรรมกรมาเก็บอิฐขึ้นไปให้ช่างนะครับมันจะได้ก่อได้เลยนะ แล้วให้ชุ่มๆเลยนะ มันจะทำให้ อิฐไม่ดูดน้ำ ถ้าอิฐดูดน้ำถ้าอิฐแห้งมันจะดูดน้ำก่อนกำหนดนะครับแล้วทำให้ ปูนแห้งไวนะครับมันจะไม่แข็งแรง ต้องรดน้ำอิฐด้วยนะครับ รดน้ำอิฐด้วย รดให้ชุ่มๆเลยนะ บางครั้งบางคนเอาไปแช่นะแช่มันก็เปื้อนมือแล้วมันก็ก่อลำบาก งานจะช้านะครับ เวลาเอาไปแช่มันก็ สู้เรารถอย่างนี้ไม่ได้รถที่กองเลย รถที่กองเสร็จก็เอาไปขึ้นก่อได้เลย ขึ้นก่อได้เลยนะครับ จะลดให้ชุ่มนะครับ ให้ชุ่มเลย ตัวนี้คือการก่ออิฐปิดใต้ท้องคานนะครับปิดข้างล่างนะครับปิดข้างล่าง ก่ออิฐตอนนี้เราเทคานก่อนนะครับเทคานก่อน เทคานนะครับเทคานแล้วก็ใช้เหล็ก ที่ฝากไว้กับท้องคานเนี่ยมาเชื่อมยึดกับ คานข้างล่างเพื่อจะให้มันดึงแผงอิฐ เวลาก่อนะครับเพื่อจะให้มันดึง แผงอิฐข้างบนไม่ให้แตกร้าวตรงท้องคานนะครับเพื่อจะให้ดึงรั้งไว้นะครับ เป็นการช่วย ยึดกันแตกร้าวนะครับตัวนี้คือก่อแล้วนะครับ ก่อยังไม่เสร็จนะครับ หลังก่อ ไม่เทนะครับการเท นะครับ เทคาน แล้วก็ยึดด้วยเหล็กตัวนี้นะครับ เอาไปล้างท้องล้างอิฐไว้นะครับ คือตัวนี้นะครับเชื่อมเดี๋ยวก็เชื่อมแปะไว้นะครับเชื่อมดึงเชื่อมยึดกันไว้นะครับ ยึดหลังไว้ไม่ให้มันร้าวนะครับถ้างั้นมันจะร้าวนะครับ เหล็กที่ฝากไว้นะครับเหล็กที่ฝาก เดี๋ยวจะมาเสริมอยู่มันสั้นไปครับ มันสั้นไปนะครับตัวนี้ เนี่ยเชื่อมแบบนี้นะครับ เชื่อมแบบนี้ เชื่อมหลังไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น เหล็ก6 มิลนะ ข้างล่างเหล็ก6 มิล ทำเอ็นทำหลัง ก่อนที่ทำหน้าต่าง
ปัจจุบันนี่นะ
นะครับผม นี่คืออันดับแรกเลยคือเราก็ต้องก่อแถวแรกให้มันได้ก่อนนะครับแถวแรก ให้ได้แนวก่อนนะครับดึงเอาแถวแรกก่อน ถ้าได้แถวแรกแล้วแถวสองแถวสามมันก็ไม่มีปัญหานะครับดึงแถวแรกให้ได้แนวก่อนนะครับ ครับผม วันนี้ผมจะมาก่ออิฐให้ทุกท่านได้ดูนะครับเป็นเทคนิคการก่ออิฐ ให้ไวนะครับ โอเคครับ กล้องเข้ามาใกล้ๆดูสิ นี่นะครับ นี่ครับผม มาตัดอิฐมาวางเลยนะครับ เราไม่ต้องไปปั้นให้เสียเวลานะครับผม ตักวางเลยครับทีนี้ก็ จัดการนำอิฐ ยัดเข้าไปนะครับยัดแล้วก็ลูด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 ด้วยครับ แล้วก็จับมาวางเลยครับ การก่ออิฐแดงครับไม่ต้องยุ่งยากเลยมาก แล้วก็จับ นะครับค่อยแล้วก็เล็งๆใส่เชือกนะครับมันจะมีเชือกอยู่นะครับเวลาวางนะครับวางให้ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ใช้เคาะ มีเชือกนะครับ แล้วก็วางเลยครับผม วางเลยนะครับ ไม่ต้องบางคนใช้ ด้ามเกียงนะครับเพราะโอ้เสียเวลาครับผมนี่ครับคือเราใช้ปลายเลยใช้ใบโพมเคาะเลยนะครับ นี่ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ใส่ไม่ถูก ยัดเข้าไปนะครับยัด ตอนนี้ก็มาตัดออกครับตัดทีเดียวเลย ตัดทีเดียวเลยนะครับ ตัดทีเดียวเลย แล้วก็มารอบที่สองนะครับ รอบที่สอง วางปูนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องปั้นให้เสียเวลานะครับ จะได้ไวนะครับ วางปูนเหมือนเดิมนะครับ เราต้องจับเกียงให้มัน คล่องๆก่อนนะครับการก่ออิฐ ถ้าคน ผมไม่เป็นก็ ไม่ตรงไม่ตรง แล้วก็จากนั้นก็วางเหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็ใส่ให้มันตรงกับเชือกนะครับ ใส่มันตรงกับเชือกนะครับแล้วก็ จับใส่เลยนะครับแล้วก็ เคาะใหม่นะครับเคาะ ตัดออกทีเดียวให้ตรงกับเชือกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เข้าไปเลยเหมือนเดิมมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แล้วก็ยัดใส่เหมือนเดิมนะครับ ครับให้มัน ช่าง มือกล้องก็เริ่มจะเมื่อยมือแล้วมั้งนี่ แล้วทีนี้เราก็ แถวต่อไปก็ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม คือเรา ถ้าอยากไวก็ต้องทำมือให้ไวนะครับ ต้องทำมือให้ไว ทำมือช้ามันก็ช้านะครับ ทำมือช้าก็ช้า ทำมือให้ไวมันก็ก่อไวครับ แล้วก็จับยัดเหมือนเดิมครับ ก็เล็งให้ได้เชือกใกล้เคียงนะครับ เล็งให้ได้เชือกที่เราดึงไว้นะครับเชือกเอ็น ตักปูนใส่ ให้เยอะหน่อย แล้วก็ ใช้ ไม่ต้องเคาะอะไรมากนะครับ ใช้มือยุบยุบไปยุบมาดึงไปดึงมาแล้วเขย่านะเขย่า เขย่าไปเขย่ามาเดี๋ยวมันลงเองนะครับ เทคนิคการก่อให้ไวนะครับ อิฐนี้ต้องแช่น้ำนะถ้ามันจะ ไม่แช่น้ำก็รดน้ำชุ่มนะครับ ผมก็ตักตรงส่วนที่เหลือนะครับ ตักออกเลยทีเดียวไม่ต้องมา ค่อยๆตักนะครับตักยาวเลยครับ ตักยาวเลยนะครับ ตักแล้วก็เคาะใกล้เคียงนะครับผม เล็งใส่เชือกนะครับ ต่อไปแถวสุดท้ายแถวนี้นะครับแถวนี้ก็เหมือนเดิม ไม่ต้องไปปั้นให้เสียเวลานะครับ ขอให้ได้เชือกแล้วก็ ปูนเทนะครับ บางคนก็ปั้นเป็น นาทีเลยถึงจะขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำเรื่อยนะครับ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ปูนน้อยนะครับ แล้วก็ยัด ให้มันเป็ดออกมาข้างๆนะเป็ดคือมันปิ้นออกมานะ ปิ้นออกมาด้านข้างนะครับ ให้ปูนปิ้นออกมา แล้วก็ มันไม่ต้องจับทีละก้อนทีละก้อนนะเสียเวลานะครับ เสียเวลาช้าด้วยนะครับ นี่แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวได้สองแถวแล้ว คนไปจับทีละก้อนก็ป๊อกป๊อกป๊อกโอ้เผื่อจะได้แผงนึงครับ ครึ่งวัน คือพักเดียวเกือบชั่วโมงมันก็เสร็จแล้วครับ เทคนิคแท็กติกนะครับแท็กติกการก่อนะครับ แท็กติกง่ายๆนะครับแท็กติกแล้วก็ ตัดปูนนะครับ ตัดปูนออกปูนที่มันปิ้นออกมานะครับ ปูนที่ปิ้นออกมานะครับ ปูนที่ปิ้นออกมา แล้วก็ขูดปูนออกให้หมดเลย ติดที่ปูนนะครับติดที่ปูนเข้ามา แล้วก็เคาะให้ได้ใกล้เคียงนะครับ แล้วตามเก็บรายละเอียดให้ได้เชือก เสร็จแล้วก็ เคลียร์ปูนที่ปิ้นออกมาให้หมดนะครับอย่าให้เอาไว้ ก็ตักตรงนี้มาใส่น้ำผสมก่อเพิ่มได้อีกนะครับ เสร็จแล้วสองแถวครับเดียว ครับผม นี่คือการก่ออิฐนะครับก่ออิฐแดงนะครับที่ผม ทำให้ดูนะครับมันจะ ตกมา แถวที่สี่นะครับแถวที่สี่ มาแถวที่สี่แล้วนะครับ นี่คือการ เอา ว่า นี่คือการยึดเกาะ ครับยึดเกาะผนังอิฐกับเสานะครับคือใช้เหล็ก9นะครับผมจะใช้เหล็ก9มิลนะครับ ใช้เหล็ก9มิลเจาะ เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้เหล็ก9มิลนะครับ ดอกเจาะผมจะใช้อยู่8มิลนะครับ เวลาเหล็กใช้9มิลมันจะได้ฟิตๆนะครับ มันจะได้ฟิตๆนะครับ ต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปแล้วก็ตัดลงครับทีนี้ ตีอัดลงครับ ตีอัดลงนะครับ ยึดผนัง อิฐกับเสา ดอกเจาะใช้9มิลดอกเจาะใช้8มิลนะ แล้วก็ ดอกเจาะใช้8มิลนะครับเหล็กใช้9มิลจะได้ฟิตๆนะครับ จากนั้นเราก็ก่ออิฐ ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ คือการยึด ผนัง แผงอิฐกับเสานะครับ เป็นหนวดกุ้งแต่ผมใช้เหล็ก9มิล บางคนใช้6มิล6มิลมันจะเล็กไปนะครับ 9 มิลนะครับผมใช้9 มิลเลย ผม แผงนี้ก็เริ่ม ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือเป็นเหล็ก 9 มิลที่เสียบยึดกับเสานะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับ ยึดกับเสานะครับใช้เหล็ก9 มิลนะครับผมใช้เหล็ก9 มิลนี่ฝั่งนี้เจาะไปแล้วเสียบไปแล้ว ตัวนี้คือเชือกเอ็นนะครับเวลาก่อให้ดึงแนว เป็นแนวนะครับ ให้แนวนะครับ ให้ดึงแนวตรงๆเลยครับตรงๆนี่นะครับ พยายามอย่าให้มันแตะกับอิฐนะครับให้แนวบางทีอิฐมันอาจจะไม่ ตรงเป๊ะๆนะครับแต่เราก็เฉลี่ยดูว่ามันใกล้เคียง ไม่ให้ error เยอะ ไม่ให้ห่างเยอะนะครับอิฐ นี่คือเอ็นเชือกเอ็นนะครับ นี่นะครับแนวอิฐนะครับ แนวอิฐ อันนี้พักเที่ยงนะครับน้องไปกินข้าวแล้ว เหลือ ตอนนี้ก็เตรียมเทเอ็นแล้ว โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับผมสวัสดีครับ